เกษตรอำเภอแม่สอดจัดโครงการสร้างรายได้ และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งประจำปี 2558 ค่ะ
ที่สำนักสงฆ์ล้านนาบุญญารามบ้านหนองบัวหมู่ที่ 7 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสุวรรณตาคำ เกษตรอำเภอแม่สอด มอบหมายให้นางอุไรวรรณแก้วล่า เจ้าพนักงานเคหกิจเกษตรชำนาญงาน สำนักงานเกษตรอำเภอแม่สอด นำชาวบ้านแม่ปะหมู่ที่ 7 จัดกิจกรรมลอกคลองส่งน้ำทางการเกษตร เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำตามโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งประจำปี 2558 ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ติดตามสถานการณ์น้ำและภาวะความแห้งแล้งอย่างต่อเนื่อง พบว่ามีพื้นที่ทำการเกษตรที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งจำนวน 3,025 ตำบล ใน 58 จังหวัด ซึ่งภัยแล้งที่เกิดขึ้นนี้ นอกจากจะส่งผลให้เกษตรกรไม่สามารถปลูกพืชได้ เกิดการว่างงานและขาดรายได้แล้ว ในระยะยาวยังจะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตลดลง และเกิดผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของชุมชนเกษตร หากไม่มีการเตรียมการที่ดีพออีกด้วย ดังนั้นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรจากการขาดรายได้ในช่วงฤดูแล้ง รวมทั้งสร้างโอกาสให้ชุมชนเกษตรเข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาการเกษตร ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตร และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของชุมชน ซึ่งจะเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งได้ในระยะยาว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการสร้างรายได้ และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร และชุมชนเกษตรในช่วงฤดูแล้ง เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตร และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของชุมชน และเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนจากภัยแล้ง ในระยะยาว ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากต่อไป